ลงแดงแล้ววะ ลงแดงลงแดง
ต้องสองฮะกาแฟไม่ถึง
สามเลย นี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ของค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับล่าท้าผี
สองป่องเลย
ผมบอกพี่ทีอะไร
ป๋องเขียว
ตั้งครับ
แกจะเอ็มร้อยหรือกาแฟ
เอาอีกร้อยเอาเลยครับ เอาเอาเลยครับเอาเลย
โอ้ช่องใหญ่มา
เอากาแฟหรือเอ็มร้อยครับ
สื่อใหญ่จากญี่ปุ่น
ซื้อใหญ่ซื้อใหญ่
เอาเอาดีนะครับอ่ะ
รถสินค้าทีพีสกิน
เลยสนะ
ผมขอคาราบาวได้ไหม
เอาไป
เออเอาเอาเลย
ครับผมได้แล้ว
ลุงเอาสองป่องเลย
ปองเดียวเบอร์ดี้ปองเดียวก็ยังเยอะมีแล้ว
เอาเตอ
ขอบคุณครับ
อ๋อยิงแต่อยู่นะครับ
สูตรเข้มข้นไม่เหมือนใคร นี่เจ้าของบ้านไม่มากันเนี่ย
เขาเรียกอะไรล่ะ
กำลังมากำลังมา
ที่บอดี้สแลมโฆษณาน่ะเข้มอะไรนะ
เข้มไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือน
เข้มไม่เหมือนใครเหรอ
เออใช่ครับ
สโลแกน
ก็
เอาแล้ว
ตรวจหน้างาน
อืม นี่ครับลุงพล
เอาหมอนมา
ฮะ
เอาหมอนมา
เธอก็จะเอา
ฮะ
เบ็ดมาหาปลาปะ
อุ้ยลืมแล้ว
หาปลาไหน
<laughs>
ไปตกเบ็ดทุ่งนาเขานี่บ่ ไอ้นี่มันเขายังไม่ปลามาปล่อยเลยเขาเพิ่งขุด
โอ้ยหลายลุงคนว่าหลาย
ขนาดไฟแล้วเนี่ย
ลุงเมื่อคืนลุงไม่ดูอาชิตมันแกล้งไม่ค่อย เกือบช็อกเมื่อคืนเนี่ย มันแอบไปเขากำลังเดินไปข้างหลังกันถ่ายไปดูหลังมาดูต้นไม้ต้นใหญ่ดูจุดเกิดเหตุชิดกับต้นอ้อแอบอยู่ต้นไม้แว่โอ้โหแทบช็อกกันเลยเต็ม
<laughs>
กำลังบิ้วเลยดิ
บากแปร
แล้วลูกสาวเล่นด้วยนะ ลูกสาวเอาด้วยนะ <laughs> แกล้งผู้เฒ่ามาใจไหว ถึงหน้างานแล้ว
มีใครบ้างครับเมื่อคืน พี่โอ้ป่ะ
มืดมืดมืด
อ๋อเอ้าไอ้มือยังไม่เมื่อป่ะตอนนั้น
มืดร่วมรายการด้วย
เอ้
แล้วมันนอนไหนเมื่อเมื่อคืน
กลับครับกลับ
เอากุญแจรถกลับด้วยบ่ ไปฝากเจ้าไว้
มอไซค์มอไซค์
กุญแจรถกับอีศูนย์ฝากเจ้าไว้บ่
ฝากไว้ ไม่เลย
มีห้องน้ำโอ้โหชั้นเลิศเลยห้องน้ำ
ไม่ไปเกี่ยวเข่าบ่มันนะ
เอาอีกแล้วมาถึงก็ชั้นเลิศแล้วห้องน้ำ เข้าไปนอนเลยลุงจิม
ฉันเลิศอีกแล้ว
หมอนเอามาด้วยเมื่อกี้นี่อุ้ยน้ำไหล
สโล สโลแกนเขา
เอ้า
อุ้ยไฟสว่าง ไฟสว่างนะครับไม่ได้เปิดไฟ
บิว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 
เอาบิ้วบิ้วบิ้วสาขาบิ้วบิ้ว
บิวบิวเข้าไป บิว บิว
ทีมช่างก็มาแต่เช้านะครับเดี๋ยวร้อนเนาะ
อันนี้อันนี้
ฤาษีด้วย
อันนี้การฝุ่น ใช่ นี่แหละมันกันฝุ่นได้ไง เวลาฝุ่น
โอ้ย
อะไรนะ พีเอ็มสอง
กันฝุ่นแบบไหนน่ะ
สอง สองจุดห้า
อ๋อกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าป่ะ
ครับ แต่ว่ากันจ่าเอ็มไม่ได้
หนวดมันนี่บ่
แมน
งาน
นี่
โอ้
โอ้โหพากันลงแล้วครับพี่น้องอุ้ยอันนี้เป็นเล็บมือนาง
เออ
ก็อย่าลืมนะคะ
ไปกินกาแฟบุหรี่แล้ว เดี๋ยวเอานี่ไปหมกมัน
แน่นอน หรือหมักองุ่น
อยู่นี่ก็มี
องุ่น ว้าว
เขียวกิน
หมักองุ่น
ต้นไม้ใหญ่ๆที่เราให้
สีเขียวมันแรงกว่านะ อันนี้มันเบาใช่ไหมครับ
ไม่เบอร์พูดถึงเบอร์ดี้เบอร์ดี้จะมี สีแดงไอ้สีแดงมันกินได้ผมกินได้อยู่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นอ่ะ เบอร์ดี้ปองเขียวโอ้โห
แรง
ดีดมันดีดใช่มันเข้มข้น
เข้ม ไม่มาได้ไงล่ะทีมช่างมาแล้ว
จะนอนรอแล้ว
<laughs>
ฝรั่งต้องให้ยายให้นี่ไปดู เพราะว่ายายให้นี่อยากได้ฝรั่ง เดี๋ยวไปเอาหมอนให้เลยลุง
มาแล้วเดี๋ยวยัง
หมอนมีหมอนมี
นี่ครับช่างมาแล้ว
เจ้าสิเห็นแล้วนอนตากแดดดีๆบ่
ฮะ เอาลุงถามหาหมอนเนี่ยบางทีเพิ่นอาจจะเอามาลอง
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวไอ้ยานอวกาศมันก็เอาไปแขวนอีก เออ
โอ้แขนน่ะดีลุงดัง
มันจะไปแขวนนู่นไงเก็บอาการไม่อยู่แล้วเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
ใกล้วันละ เก็บทรงไม่อยู่ มาแล้วพร้อมกล่อง ใช่ใจใจอีสาน
คัตเตอร์พี่ คัตเตอร์ใหม่พี่ซื้อมาป่ะ
ของบ้านมาแล้วครับ
เอาแล้ว
นี่อยู่ครับพัตเตอร์
เอาต้องเอาใบใหญ่
มาแล้วนะครับแอดชัย
เต้นแทนเลยอ่ะ
เมจิก เมจิกกับคัตเตอร์ เอาใบใหญ่เลย
เต้นแทน
ชัยสวัสดีครับพี่
จริงครับ
พี่ชัย
เอา
ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
สามคูณสี่
สามคูณสี่สามสี่สิบสองสิบสองตารางเมตร
กุญแจหมุน
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวสัตว์เลื้อยคลาน
ที่จอดรถเต็มแล้ว
เช่น
<laughs> ที่จอดรถเต็มแล้ว
เหลือเงินเด้หนึ่งไร่ไร่สองงานยังไม่ได้ถม
อ๋อ
ต้องใส่แบบนี้
อ๋ออันนี้กันกันกันตำรวจจับใส่หมวกกันน็อกตามกฎจราจร
กันความด้วย
เนี่ยบรรยากาศดีนะครับผมมีของไส้ไก่นะครับด้านข้าง ยาวล้อมรอบเลย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นนาข้าวนะครับทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนู้นด้วย
ครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ลุงไปคัตเตอร์ที่ไหน
ตั้งมาจากที่นี่นะครับ
ต้องปาดเลยโฟมเหรอ
ลุงลุงสิมาปาดร่องโฟมเหรอครับ
เอาพี่ไม่พี่ไม่ปาด
ไม่ไม่ปาดด้วยครับ
แปะเลยบอก
แมนครับไม่ที่เราแปะเรียบเลยครับสิบ่แปะร่องโฟม
ผมนึกว่าปาดแบบแต่งขอบ
โอ้ไม่ครับ
ลงไปกับแปะ ไม่ได้ไม่ได้ปาดลงไปกับแปะเลยบอก
ไม่ต้องครับพี่จะผมจะ
แปะทับเลยบอก
ปูทับไปเลยครับ
แล้วน็อตน็อตพี่น็อตยาวบอก
น็อตยาวเข้ามาครับ ถุงน็อตอยู่ไหนเนาะ
แสดงว่าใช้น็อตยาวแบบที่มันมากับอันนั้นน่ะโมโตโคบ
โอ้
น็อตยาวก็นู่นน่ะมั้งสองนิ้วครึ่งสามนิ้ว
ห้องคังห้องคัง คลังแสง
ฮะ
สุทินคลังแสง ทินบิ๊กทิน บุก คังแอดชัย
บุกขังให้ไทย
พบอาวุธสงครามเพียบเครื่องตัดหญ้า
ฮะ เอากันเลยวะ เอาถุงสกรูไปเลยนะเขาเอามาให้อยู่เดี๋ยวผมพาถุงสกรูครับอันนี้น็อตยิง น็อตยิงซีเมนต์บอร์ด เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมหาน็อตสกรูแป๊บ
โอเคนะครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับเช้านี้
ให้เจ้าลอยออก ตอบไอ้ตลอดตอนที่ก็ไอ้ที่ลอยมา เอาจากแอดชัย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมื่อคืนเมื่อคืน
ไม่ไม่ไม่โหมันคือไม่ไปดูรายการโอ้โห
โอ้โหขนลุกเลย
ทำไมจะไม่ดู
ขนลุกขนลุก
ดูตั้งห้าช่องเลย
แล้ว
เนี่ยครับ
แล้วกรรไกรตัด